อันนี้เราคุยกันตามข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับเรื่องความเหมาะสมไม่เหมาะสมแล้วจะต้องแก้ไขกันยังไง
อ่าอ่า
อ่ะเราเอาภาพมาก่อนภาพต้นขั้วที่มันทำให้เกิดประเด็นก็คือหลังจบเกมนั่นแหละ นะครับหลังจบเกม อ่ะได้เลยครับเดี๋ยวให้น้องภาพให้ดูมันมีหลายภาพอยู่
โอ้เกมนี้ดราม่าเยอะนะ
ใช่ใช่
อืม
แต่เนี่ยเดี๋ยวว่ากันไปตามตามเรื่องตามราว
อ๋อ
อันนี้คือกล้องวงจรปิดนะครับที่อยู่ในห้องของอ่าทีมเยือน
อ่า อืมอืม
ที่สนามช้างอารีนา อ่ะโอเคมีหลายมุมนะ คราวนี้จุดที่เราจะให้ดูเนี่ยคือ ทางทีมงานโค้ชหรือว่านักกีฬาเขาอาจจะเห็นว่าจุดนี้มันไปตั้งแล้วมันไปโดนตรงกระดานพอดี
อืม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 
อ่ากระดานที่ขึ้นแท็กตรงแท็กติกอะไรเงี้ย
อืมอืม
นะครับเขาก็เลยไปบอกแมชคอม
อ่า
แล้วก็แมชคอมก็มาดูเสร็จปุ๊บก็เกิดการแก้ไขคืออย่างน้อยให้ปิดก่อน
อ่าอ่า
เอาสกอตเทปอะไรปิดไว้นะครับว่าไปเนี่ยห้องใหญ่ไปแต่เมื่อกี้แล้วก็กล้องวงจรปิด
อ่าอ่า
คือจุดของกล้องวงจรปิดมันต้องติดที่มุมอยู่แล้วเพราะมันเป็นเลนส์วาย
อืม
ติดที่มุมมันจะได้เห็นทั่วห้องถูกไหมคราวนี้ เราพูดคุยกันก่อนว่าในมุมของฟุตบอลล้วนๆเนี่ย ชลบุรีคิดได้ครับ ชลบุรีคิดได้ว่าอันนี้มันคือการไปสอดส่องและทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยในเชิงในเชิงการแข่งขันนะเอาเรื่องนี้ก่อนว่าเฮ้ยมาส่องแผนเราหรือเปล่าเราแก้เกมอะไรยังไงอันนั้นว่ากันไปตามเรื่องราวของทีมที่เขาพูดกัน
อืมอืม
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องคุยกันก็คือ กล้องนี้ถูกติดด้วยจุดประสงค์อะไร ผมก็สอบถามน้องๆที่เป็น พี อาร์ ของบุรีรัมย์เขาบอกจริงเรื่องนี้
อืม
ถ้าใครไปสนาม กล้องนี้มันติดอยู่นานแล้ว
อืมอืมอืม
มันติดอยู่นานก่อนแล้วนะ ติดนานก่อนแล้วหมายความว่า ชลบุรีก็เคยมาเตะที่สนามนี้อยู่แล้วน่าจะต้องเห็นแต่แรกแต่โอเคบางคนบอกว่าไม่เคยเห็นไม่เป็นไรทีมอื่นมาเตะ มีประเด็นเหมือนกันไหมผมตอบเลยว่ามี มีนะครับอ่ามีคนเคยบอกเหมือนกันคราวนี้ผมก็ถามไปเขาก็บอกว่าตอนเชียงรายอ่าลองเอาภาพอ่าภาพของคุณไฮ
อืม
นะครับประธานสโมสรเชียงรายเนี่ย
อ๋อ
เกมนั้นรู้สึกว่าน่าจะจบ หนึ่งหนึ่ง นะตอนที่ฤดูกาลที่แล้วอ่ะที่เกเตอร์สันยิงฟรีคิกอ่ะ อันนี้เขาก็เก็บห้องให้แล้วเขาก็ลงโพสต์ว่าเนี่ยเวลาเขาไปที่ไหนเนี่ยเขาจะเก็บของห้องให้สะอาดเรียบร้อย
อืมอืม
มันก็คือเนี่ยห้องเดียวกันแล้วอันนี้มันก็อยู่แล้วซึ่งถามว่าคุณไฮได้มีประเด็นตรงนี้ไหมผมถามไปที่ทางน้อง พี อาร์ ของบุรีรัมย์นะน้องแบงค์อ่ะเขาก็บอกว่าจริงๆก็เคยมีประเด็นทักท้วงนี้ว่าตอนก่อนเกมเขาก็ขอให้เอาสกอตเทปปิดเหมือนกัน
อ๋อ
ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกที่ชลบุรีรู้สึกไม่โอเคนะครับอันนี้ว่ากันไปตามเรื่องของฟุตบอลเนาะ อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องคุยกันก็คือว่าหลังจากนี้ผมเชื่อว่าทุกทีมก็คงจะเห็นแล้วคงจะมีการทักท้วงกันแต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นประเด็นมากนี่นี่
อืมอืมอืม
อีกหนึ่งอ่ะประจวบตอนนั้นยุคโค้ชหลักชนะ สองหนึ่ง อ่าเนี่ยครับก็คือห้องเดียวกัน
อืม
มีกันหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยงงว่าเฮ้ยมันเป็นประเด็นได้ยังไงในเกมนี้ทั้งที่มันมีอยู่แล้วนะ
อืมอืมอืม
อ่าพูดกันก่อนแต่จุดสำคัญที่สุด
อืมนี่โคราช
นะมีในโคราชนะครับ
อันนี้ไม่มีพี่
อ่าอันนี้ไม่มีอันนี้คือฤดูกาล
หกสามปีหกสาม
หกสามเพิ่งติด
โคราชบุกชนะสองหนึ่ง
อ่าโคราชชนะ สองหนึ่ง อันนี้ปีหกสาม หกสี่น่าจะมีแล้วฉะนั้นนั่นคืออดีตไม่มีเพิ่งมามีแต่ทุกทีมเจอแล้วนะครับแล้วก็บางทีมก็ไม่โอเคก็บ่อยเขาปิดสกอตเทปก็ปิดไป
อืมอืม
นะครับ เรากลับมาคุยกันใหม่ว่า ก็ต้องกลับไปตั้งคำถามว่าห้องนี้ ติดกล้องวงจรปิดเพื่อจุดประสงค์อะไรถ้าคนฟุตบอลมองว่า อ่าเป็นเรื่องของการไปสอดส่องแผนอันนี้ผมไม่ก้าวล่วงผมไม่รู้ความจริงไม่พูดฉะนั้นปล่อยผ่านแต่ผมถามเขาบอกว่าอันนี้ มันเคยมีเคสเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
อืม
ซึ่งในสนาม ไม่เอ่ยชื่อนักฟุตบอล นะครับ เคยนาฬิกาโรเล็กซ์หาย
เหรอ
แล้วก็สุดท้ายไปเปิดกล้องวงจรปิดก็เห็น ว่ามีการเอาของอะไรไปอย่างเงี้ยหรือว่าผมไม่แน่ใจว่าสุดท้ายมันจบยังไงนะ
ทีมเยือนเหรอ
ไม่ไม่ไม่เขาเขาเล่ารวมมารวมมาคือไม่เหตุการณ์แต่เขาเนี้ยโอเค
อ๋อ
ในมุมของสโมสรถ้าชี้แจงมาอย่างนี้เราเข้าใจเรื่องความปลอดภัยแล้วเขาบอกว่าทุกห้องมีหมดห้องเหย้าก็มีห้องอื่นมีหมดนะไม่ว่ากันแต่เขาเนี้ย
อืมเข้าใจเข้าใจ
อีกหนึ่งเรื่องที่เรามาพูดคุยกันต่อว่าความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเนี่ยอันนี้ก็ต้องว่ากันตามหลักความจริงนะพี่
อืมถูกต้องถูกต้อง
อันเนี้ย มันไม่เหมาะสมอันนี้ผมขออนุญาตพูดตามตรงนะเคารพสโมสรบุรีรัมย์นะครับเคารพทุกทีมแหละ ผมว่าไม่มีใครติดกันในห้องที่เป็นห้องของทีมเยือนนะถ้าห้องทีมเหย้าไม่เป็นไรเพราะถือว่าคุณรับกันได้กับทีมคุณโอเคแต่ทีมเยือนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาต้องการความเป็นส่วนตัวในเรื่องของการแท็กติกแก้พงแก้แผนเนี่ยอันนี้ว่ากันไปตามเรื่องตามราว
ทีมเยือน อืม
อ่าผมเชื่อว่ามันคงไม่ถึงขนาดตรงนั้นหรอกคือถ้าจะมีเนี่ย
อ่าใช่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 
ผมว่ามันก็โอ้โหมันก็ไม่มีน้ำใจนักกีฬาแล้วอันนั้นยากแต่ตรงเนี้ย ติดไว้เนี่ย สุดท้ายแล้วนะครับเรื่องสำคัญที่สุดคือความเป็นส่วนตัวนักกีฬา เรื่องของการเดินแก้ผ้าแก้ผ่อน
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือเอาแค่เรื่องแรกก่อนเล็กๆเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องเห็นใจต้องเห็นใจทีมเยือนตรงจุดนี้นะครับถ้าเป็นมุมผมนะผมไม่ได้มองถึงเรื่องไอ้ไอ้เรื่องที่คุณจะคิดว่าเออแก้กงแก้เกมอะไรเนี้ยอันเนี้ย
ใช่ คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแก้เกมอะถูกไหมใช่ใช่
ผมเออผมผมว่ามันมีโอกาสขออนุญาตนะมันเปิดมันเห็นอยู่แล้วแหละแต่ผมเชื่อว่าโหถ้าไปทำขนาดนั้นเนี่ย ผมว่าเขาไม่เขาคงไม่
เพราะก็รู้กันอยู่เพราะทีมก็เจอกันบ่อยอยู่แล้ว
ทุกทีมเจอกันหมดนะผมว่าแล้วเขาก็เคยเรียกร้องก็วิธีการก็ปิดสกอตเทปไปแต่คราวนี้นะ
ใช่ไหม
มันก็คงจะไม่ต้องแก้แค่จุดนั้นมันไม่ใช่แค่การมาต้องมาปิดสกอตเทปวันนี้ต้องกลับไปที่ว่าสโมสรบุรีรัมย์จะแก้ปัญหาปัญหาเรื่องนี้ยังไงเพราะว่า
อืม
ผมว่านี้มันก็เหมือนกับเป็นการลุกล้ำความเป็นส่วนตัวนักกีฬาของทีมเยือนเหมือนกันนะความเป็นส่วนตัว
อืมอืมอืม
อีกหนึ่งจุดครับพลอยว่าเรื่องกฎไทยลีก มันมีระบุไว้เลย
ห้าม
ไม่ได้ครับคือไอ้พวก ซี ซี ที วี พวกนี้มันติดได้ในทุกส่วนแต่ห้ามเลยคือเบนมานั่งสำรอง ไม่ได้กับเนี่ยห้อง
เดี๋ยวว่าไทยลีกน่าเป็น เอ เอฟ ซี ด้วยมั้งใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับคือโอเคแหละไม่รู้ว่าก่อนนี้มีทีมไปแข่ง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทีมชาติอะไรก็ตามเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มองปัญหาตรงนี้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการแข่งขันกันโดยตรงไงนึกออกไหมถ้าเป็นเกมลีกเนี้ย
ไม่น่าไม่ไม่น่ามีนะ
เออคือเราไม่รู้ว่าตอนที่ติดกันเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือหลังจากนั้นเนี่ยมี เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกไปแข่งหรือเปล่าแต่ทีมชาติมีไปแข่งอยู่ตอนนั้นมีไต้หวันมีอินโดอะไรเงี้ยซึ่งนั้นเหมือนเขาก็ไม่คงได้คิดอะไรเพราะว่าบุรีรัมย์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไง
อืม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  เออถูกต้อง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 
บุรีรัมย์เป็นเจ้าภาพสนามแต่พอตอนเนี้ยถูกมองมันไม่ผิดครับเพราะว่าคุณเป็นเจ้าเจ้าภาพสนามเป็นเจ้าบ้านแข่งขันกันโดยตรงกับทีมอันนี้มันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ฉะนั้นต้องมาแก้ไขเรื่องนี้แล้วครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยพอมีภาพย้อนไปดูคือที่ผ่านมาไม่ได้ติดไง แล้วเพิ่งมาติดซึ่งผมก็ชี้แจงจุดประสงค์ไปแล้วถามข้อมูลว่าติดทำไมเขาบอกเรื่องความปลอดภัยเรื่องนี้แต่ว่าความปลอดภัยถ้าย้ายได้ไหมคนละครึ่งทางคือยกเอาออกมาข้างนอกตรงหน้าประตู
อืมอืม
ผมว่าใครขโมยของเลยอย่างเงี้ยอย่างน้อยเนี่ย
หน้าประตูใช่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 
มันเช็คเวลาได้เช่นแบบโค้ชโย่งบอกว่าผมออกมาจากที่นี่ตอนนี้
เออหน้าประตูชัดเจนถูกต้อง
ก็ไปดูว่าใครเข้าใครออกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไปตรวจสอบไล่เบี้ยกันเอา
อืมใช่ใช่
อันนี้ผมพูดแบบตามแบบข้อเท็จจริงเป็นข้อๆเลยนะเรียนลงมาและจุดสำคัญที่มันต้องคุยกันเรื่องการเอาออกเนี่ยเพราะว่ามันผิดกฎไทยลีกไง มันมันก็ต้องจัดการซึ่งไทยลีกเนี่ยคุณแชมป์กรวีออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าเขาก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันพอมารู้เนี่ยเขาบอกว่าตามกฎมันก็ผิดก็ครั้งแรกตักเตือนครั้งสองปรับเงิน ปรับไม่ได้เยอะหรอกครับแต่สุดท้ายเอาเป็นว่าผมว่าแก้ไขซะเพื่อความสบายใจ
อืม
ของทุกสโมสรมันจะได้จบปัญหาถูกไหมเพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่แก้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าอ้าวสิ่งที่คนอื่นสงสัยมันกลายว่ามันจะไม่ถูกไม่ถูกแก้ไขไปนะมันจะลบล้างกันไม่ได้อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับนี่ก็คือเรื่องที่คนสนใจมากๆนะครับว่ามันเป็นยังไงเอาเป็นว่าผมว่า กล้องตรงนี้ไม่ใช่ปัญหา เอาออกซะก็จบ
ถูกต้อง
อืมแต่ถ้ามันยังอยู่ต่ออันนี้แหละเราจะเป็นคำถามต่อไปแล้วที่มันจะลามไปถึงว่าเฮ้ยคุณติดไว้ทำไม นะครับอ่ะโหตอนนี้ก็ น่าจะครบทุกมิตินะเพราะผมเล่าให้ฟังนี้ก็ชัดแล้วนะเมื่อกี้ขนาดน้องทีมงานให้ภาพดูก็ยังเห็นชัดเนาะเราไปเห็นพร้อมกันยังบอกเลยว่าอ้าวเฮ้ยแต่ก่อนไม่มีนี่หว่าอะไรเงี้ยซึ่งพอติดเนี่ยผมว่าต้องมีจุดประสงค์
อืมอืม
เพราะถ้าเกิดว่าเขาจะติดนะ
อืม
ติดแต่แรกก็ได้แต่เขาเพิ่งมาติดตอนหลังแสดงว่าที่ผมถามไปเนี่ยน่าจะมีเคสเรื่องของของของหายนู่นนั่นอะไรจริงๆนะครับนี่นี่นี่อุ้มอุ้มเทียทอมทีมมาบอกว่า
เออ
กล้องวงจรปิดในห้องเนี่ยขอยืนยันด้วยด้วยการเป็นนักเตะทีมชาติไทยไม่เคยมีคลิปการวางแผนของห้องทีมเยือนเอามาวิเคราะห์เลยครับมีแต่ทีมงานสเกลของทีมคาดการณ์ว่าใครจะลงและมาดูรายชื่อก่อนแข่งอีกทีว่าใครจะลงบ้างครับ
อืมอืม อืมใช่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 
นะอันนี้อันนี้คือด้วยเกียรติของการเป็นกัปตันทีมชาติไทยเป็นนักกีฬาผมได้บอกว่าผมก็เลยถาม
อืมอืม ถูกถูกถูก
น้อง พี อาร์ ที่บุรีรัมย์ไปขออนุญาตนะน้องแบงก์ก็เลยก็เลยพูดกันออกว่าเฮ้ยอันนี้ติดไว้เนี่ยด้วยจุดประสงค์อะไรนะครับเขาบอกว่าพี่เจมันมีมันมีของหาย
อืม
แล้วมันคือมันเคยเกิดเหตุการณ์ว่ามันก็ต้องไปหาว่าใครเป็นคนทำนะครับอ่ะเอาเป็นว่าหลังจากเนี้ย ก็เดี๋ยวเคลียร์กันเอาแล้วกันเพราะว่าว่ากันตามตรงพี่เจก็ขออนุญาตแล้วกันอุ้มก็คือ กฎไทยลีกมันก็ผิดละ
อืม
ก็ต้องไปเคลียร์กันเอาแต่ว่าผมเชื่อมั่นอยู่แล้วเนี่ยนักกีฬายืนยันอย่างเงี้ยมันมันมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับมันชัดเจนอยู่แล้วโอ้ขอบคุณมากเลยครับอุตส่าห์ดูแล้วมาคอมเมนต์กันด้วยนะ
แน่นอนไม่หรอก